ตรงๆเลยครับ
ศาลพญานาค
พี่กาซ่าบอกเอ๊ะพแมงผ่านยังเลยพี่กาซ่า เหนื่อยกับมันแล้วเนี่ย วันนี้ก็มี เพื่อนๆ ช่อง YouTube เหมือนกันนะพี่กาซ่า ฝากพี่กาซ่าติดตามด้วยนี่คือ
ดีครับ
อะไรนะ
สารพัดสารเพพาไป
สารพัดสารพีพาไป
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็น้องใหม่
บ่าวกร ชาแนล ครับ
บ่าวกร ชาแนล นานๆจะได้ มาเจอกันสักที อยู่เหมือนอยู่ไกลกันเลยพี่กาซ่า ถามน้องก็ที่ตามช่องพี่ยังนะ น่าจะยังนะ พี่กาซ่าเขา ติด top แล้วนะ ติดแสนแล้วนะองอาจ
ได้เลยเหรอ
แสนแล้วอ่ะ
โอ้ย
อ๋อ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นแสนแล้ว
แล้วดี
เราที่ต้องติดตามพี่เขา
<laughs>
มีคนมาดูยัง ต้องกดแชร์ไปด้วยกดแชร์ไป
ยังไม่มีเลย
Facebook เราได้
อ๋อ
เนี่ยกดได้เลย
ตรงไหน
ตรงไหนนะ
ยามเที่ยงไม่มี
สามขีดเหรอ
ตรงสามจุดอะลองแตะดูดิ
ดีกว่า นั่งอยู่ข้างในพี่
นี่ไง ปุ่มแชร์ แชร์ไปที่ Facebook เราอะ
กาซ่าเมื่อวานเนี่ย
Facebook อยู่ไหนของเราอะ
เมื่อวานตอนเย็นอ่ะ
Facebook
เมื่อวานตอนเย็นผมได้10,000เลยนะ
อืม
เนี่ย Facebook นี่เลย
ได้ 10,000กว่า สารพัดเพคนติดตาม 8,000 กว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่กาซ่า
8,190 คน
พี่เขา ตามไปแล้วก็เข้าไปตามพี่เขา
เขา8,000แล้ว
ขอบคุณลง
<coughs>
แล้วอันนี้ก็
ผม 1,000ครับ
ชื่อ
บ่าวกร ชาแนล
บ่าวกร ชาแนล
เพิ่งได้ 1,000 คน
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ มาแล้ว
ไหน จะสด นั่นแหละ ใช่
กาซ่าสวัสดีนะครับ วันนี้เป็น ช่องน้องใหม่ มาไลฟ์ ชุมนุม
น้องใหม่หัดไลฟ์
น้องใหม่หัดไลฟ์ครับ
บอกให้ไลฟ์ตั้งนานแล้วก็ไม่ไลฟ์
<laughs>
เพิ่งจะได้อุปกรณ์มา
อุปกรณ์กำลัง
ตอนนี้เราก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่
สั่ง
มันเป็นของเราแล้ว
ถ้าเกิดต่อไปน่าจะเป็น น่าจะเป็นจุด
จุดไลฟ์
น่าจะเป็นศูนย์เป็นจุดส่วนรวมศูนย์รวมของเราแล้วล่ะทีนี้
สวน
จะเป็นจุด
มีสวน
ไลฟ์
แต่บรรยากาศได้นะ
ไอ้นี่ของเราแล้ว
มีสวนมีอะไร รู้ละ เปสนาม ต้องมาแล้วล่ะทีนี้
<laughs> จะเย็นดีนะ
ซื้อไว้แล้ว
ตอน เที่ยง
ซื้อไว้ท้ายรถแล้วเปสนามต้องมาแล้วล่ะ
พี่กาซ่าจะเอากี่ตัว ขอพ่อปู่
ขอหวยได้นะครับ พ่อปู่พญานาคอยู่ด้านหลัง
ขอเลขเด็ด ไปขอหวยเดี๋ยวพี่มาร์คเขาก็แบนละ
ขอ <laughs>
อันนี้แดดร้อนมาก รีบพักรีบไป ทานข้าวก่อนเดี๋ยวจิบใหม่ อันนี้ใช้ไมค์ ที่ตัวเครื่อง
39 นาทีแล้ว
เดี๋ยวลองใช้ไมค์ ไมค์นอกดูไมค์ชัดกัน เสียงจะชัดขึ้น นี่มอนิเตอร์ให้ดู
กำลังหัดไลฟ์ครับ
เสียบไมค์
ฝากน้องใหม่ด้วยนะครับ บ่าวกร ชาแนล
test เสียงเป็นไงบ้าง ไมค์ชัดครับ ใช่ครับ ช่องบ่าวกร หน้า ยิ้มฟันขาวอยู่
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เดี๋ยวพาไปดูพ่อปู่พญานาคนะครับ
ห้าเก้าล้านดวงใจที่อยู่กับแรงพิมพ์ เดี๋ยวมัน มาได้ไรหรือเปล่า
นะครับ ดูความสวยงามนะครับ พ่อปู่พญานาค ขอเลขเด็ดได้นะครับ ครับ ครับ เลขเด็ดพ่อปู่พญานาค ดูความสวยงามนะครับ พ่อปู่ นะครับ ความสวยงามของพ่อปู่พญานาคนะครับ นะครับ อากาศก็จะเริ่มร่มรื่นครับอยู่หลัง โรงงาน ที่ทำงาน ก็จะมีหัวหน้าสองคนมานั่งไลฟ์ด้วยกันครับ
ลงมา
อากาศดีนะ
นั่นไงพี่กาต้าบอกพี่ยื่นของไปแล้ว
พรุ่งนี้ต้อง ตีสนามต้องเข้าแล้ว
อันนี้ไฟใช่ไหม
ไฟ
ผมกำลังปั่นตามอยู่พี่
ใช้ได้จริง
ใช้ได้จริง
กาต้า เดี๋ยวผมจะปั่นตามเอาโล่ให้ได้
ขอบคุณนะครับ สว่างเลยไฟ เป็นหิ่งห้อยเลย
<laughs>
ผมเดินมาไกลมากเลยนะ ประมาณ300 ลี้อ่ะ
ขนาดนั้นเลย300 ลี้
ผมเดินมาประมาณ300 ลี้
<laughs>
ผ่าหิมะมาแบบ เยือกเย็นมากเลย เอาวันนี้ลงเร็วหน่อย
กว่าจะมาถึงอ่ะ
วันนี้ลดลงเร็ว ลดลงให้ทันเวลาพอดีนะอีก ตอนนี้เท่าไหร่ละ
อันนี้เที่ยง 42
อีก 15 นาที
10 นาที หลังกำแพงจะเป็น แม่น้ำ
นี่มาดูบรรยากาศ ข้าง
ไปแล้ว
ใช่ไปถ่ายโรงงานเขานะ <laughs> ถ่ายคลองน้ำ
เสียงเป็นยังไงบ้างครับชัดไหมครับ ชัดกดหนึ่ง มาให้หน่อย ตอนนี้ใช้ไมค์ชัดไป บาย โอ้ยอย่างมองไม่เห็นแล้วล่ะ แต่ของบ่าวกรจะใช้ไมค์ ขอบคุณครับขอบคุณอะไรมาชัดเสียงบ่าวกรจะใช้ไมค์ ไวเลส เราไปซื้อไมค์ไวเลสตัวละ180,000
<laughs> กำลังลงทุนนะ
มีดับไฟไหมหิ่งห้อยไฟหมด
อีกช่องชื่ออะไรนะพี่ลืมแล้ว ชื่ออะไรนะ บ่าวกร
บ่าวกร ชาแนล
บ่าวกร ชาแนลพี่กาซ่า เดี๋ยววันจันทร์ก็ได้ไปถ่าย บอล
ฤดูกาล
เขาเปิดแล้วเหรอ
ลง
เปิดวันจันทร์
เปิดเตะวันจันทร์ โหเสียดายไม่มี
ไปไลฟ์ไปไลฟ์
ไม้
ไปไลฟ์ก็ได้ ก็ไป
นั่นก็ได้นะ ก็นั่นแหละตัวนั้นแหละ
เดี๋ยวให้ยืม บอกให้เขาไปซื้อไม้เราไปซื้อไม้อะไร
อืม
มันไม่ทน
ก็เหมือนของผมนี่ไงอันนี้
มันปรับไม่ได้
อืม
ผมสั่งมาตั้งนานแล้วไง
ก็เหมือนกัน มันปรับไม่ได้อิสระ
มันใช่ใช่ไม่ได้อิสระ
ไม่ได้พอใส่ไม้ต่อไม้ปุ๊บของเขามันต้องต่อ
อ่า
มันก็เสียบไม่ได้
แล้วมัน มันเสียบไม่ได้
ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเสียบไมค์เสียบตูดไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆมันจะไม่มีเสียบมันจะใช้บลูทูธ
แต่ถ้าใช้แบบแนวนอนมันจะใช้ได้พอดีไง
ใช่ ก็ไปไลฟ์มา
อ่า
ได้แน่นอนเขาตั้งไม่ได้
แต่
<laughs> ก็ยังงงว่าทำไมตั้งค่าไม่ได้ ต้องเข้าไปดูหลังบ้านอ่ะ เขาเปิดฟีเจอร์หมดหรือเปล่า
ใช่ใช่
ต้องไปดูในหลังบ้านเรา
ได้ YouTube Studio
เออมันก็แปลกนะทำไมมัน
เข้าไปเปิดฟีเจอร์มันให้หมดตัวนี้มันต้องเปิดด้วยเนี่ยมันต้องดูใช่ใช่
อืม
อันนี้นี่มืออาชีพแล้ว ครบอุปกรณ์ครบ
เมื่ออาชีพไรละ
ของไอ้นุชเป็นไงมั่ง
กำลังไหลเรื่อยๆแต่ว่ายอดวิวน้อย แต่ว่ายอดผู้ติดตามขึ้นตลอด
ยอดเหรียญละ
ยอดเหรียญก็ขึ้น ได้ เกือบ30 เหรียญ
โอ้
ไปเรื่อยๆ
พี่กาแฟบอกโอเคเจอแล้ว แล้วพี่เขาเข้า
อ๋อนี่เหรอขอบคุณมาก
แล้วพี่เข้าไปแล้วก็กดกระดิ่งตามพี่เขาด้วยให้มันเป็นกระดิ่งดำ
สวัสดีครับ
เสียงนกเขา
กลับไปตามที่หลังก็ได้ตอนลงแล้วค่อยเข้าไปตาม
อ๋อได้ได้ได้
เพราะตอนนี้เครื่อง
สวัสดีครับพี่
พี่กระซ่า34 ล้านดวงใจยังเหนียวแน่นแต่เมื่อเช้านี้ แบบ ตั้งแต่ออกจากบ้านมาจนมาถึงนี่เหลืออยู่ประมาณ30คิดว่าเดี๋ยวก็หมดแล้วมั้งเดินเข้ามา เป็น40เป็น50ขึ้นมา อยู่แบบยาวจน7 โมงเกือบจะเข้าแถวเมื่อเช้านี้ ต้องอยู่ไงเสียดายลงไม่ได้
สวัสดี
55นะเนาะ5 นาทีเดิน
นี่ก็จะเป็น
ขึ้น3 คนพอนะ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ไปตามให้คนละบ้าน
เอาสิ
ฝากน้องใหม่ด้วยนะครับ
ถ้าพี่กับพี่กาซ่ามีอยู่3 คนนี่แหละ ที่นี่ที่รู้ๆก็น่าจะ เป็นแค่3 คนนี่ละมั้ง ที่เขาพักกันไม่ยอมพักอ่ะ
เขานอนกันหมด
ที่เขานอนกันไม่ยอมนอน เดิน
ก็เนี่ยแหละ
ยามแทนรปภ.กลางวัน
วิถีโซเชียลที่เป็น วิถียูทูบเบอร์
มีใคร พ่อสาธรสวัสดีครับพ่อสาธรบอกเลิกสองครับน้องแมงจีนูนน้องกาซาสวัสดีครับ
มีเสียงนกเขาด้วย
ขอบคุณทั้ง
อยู่นี่อยู่นี่มีทุกอย่างเย็นสบาย
69 ล้านดวงใจ ถ้าไม่หมดผมไม่เข้าไลน์แล้ววันนี้
<laughs> โอ้
หน้าโทรตาม
เนี่ย 78 ขึ้นมา78แล้วเนี่ยไม่หมดผมไม่เข้าไลน์แล้วเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs>
พี่กาซาขึ้นไลน์หาชั่วโมงดีที่
แบ่ง แบ่งไหมาให้ผมหน่อยครับ
เพราะ ต่อไปคลิปมีปัญหาจะได้ ไม่ได้ จะได้ไม่มีปัญหา กับชั่วโมงแมงบอกเพื่อนๆด้วย ใช่ครับก็เก็บแบบเก็บไลฟ์ไปเรื่อยๆไลฟ์ให้มันได้ชั่วโมงไว้เยอะๆสะสมไว้เยอะ
อืม
เพื่อเวลาเราทำคลิปไปมันมีปัญหาปุ๊บเนี่ยเราลบคลิปทิ้งชั่วโมงมันจะได้ไม่ลดไง
อืม
คลิปอื่นก็ยังมีชั่วโมง
ใช่คลิปไลฟ์เรามันก็ยังมีชั่วโมงติดอยู่
เราก็ใช้ชั่วโมงตรงนั้นทดแทนกัน
เราใช้ชั่วโมงไลฟ์มาแทน
อ๋อ
จากการที่เราลบคลิป
ไม่แต่ถ้าผ่านสร้างรายได้แล้วมันไม่มีปัญหา
เมื่อก่อน
นอกจากจะติดเหลือง
เมื่อก่อนของพี่ก็สร้างได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ติดเหลืองติดแดง
เพื่อมันมี ตั้งได้แต่มันติด เนื้อหา
อ๋อติดเนื้อหา
ก็โดนปิด สร้างไป รอมาเป็นปีแล้วเนี่ยยังไม่กลับมาเลย
อืม
รอเอาโล่ไปก่อน ตอนนี้ต้องปั่นเอาโล่ก่อน
<laughs> ปั่นเอาโล่ก่อน
ตัวเอสไม่สนใจแล้วเอาโล่อย่างเดียวกัน
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะเขาก็ พอกดก็ผ่านมาเลยอ๋อก็ผ่านแล้วก็ดีใจอ่ะ
ได้กี่เหรียญนะ
<laughs> ยังไม่ได้เหรียญเลย
ได้กี่เซนแล้วต้องถามเลย
แล้วถามว่าได้กี่เซน ยังไม่ได้ยังไม่ได้ถึงเหรียญเลย
ให้เพื่อนโยนให้เพื่อนช่วยแล้วก็จะได้ขอพิมพ์
อ๋อ
เอา10 เหรียญแรกไว้ก่อน
ใช่
จะไปหายังไงจะได้10เหรียญแรก
ให้เพื่อนช่วยเพื่อนช่วยโยนสติกเกอร์ให้
อ๋อ ขอบคุณมากนะครับพี่พิกาซ่าที่ส่งสติกเกอร์ให้ ครับขอบคุณมากครับ
โทษสาธรบอกลมบน78แล้ววิดีโอพรีเมียร์มีไหมครับน้องจีโน่ วิดีโอ Premiere เดี๋ยวมันจะเสียตังค์แล้วก็ไม่ต้องทำหรอกทำวิดีโอธรรมดาเรานี่แหละ มันก็ให้ใช้เราใช้อยู่ประมาณ ถึงเดือนปะ
เดือนละเดี๋ยวนี้มันถูกเดือนละ 79 บาท
ไม่มันให้ใช้ฟรีอะถึงเดือน
เดือน
ใช้ฟรีเดือน
เมื่อก่อน3 เดือนตอน
แต่เราก็
ขอบคุณมากครับพี่วิกาซ่า
มันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกแต่มันเสียเวลาเรา
ขอบคุณมากครับ
มากกว่า สู้เราทำแบบนี้ปกติเราเนี่ยดีกว่า คือเรามีเราก็โยนทิ้งไว้ อันนั้นมันก็ต้องมานั่งตอบคอมเมนต์เพื่อนอยู่ดี Premiere
เวลาน่าจะใกล้
ผมก็ ต้องเดินทางกลับอีกประมาณ300 ลี้
จัดสัก300ลี้เลย
ครับเข้ามา
รู้แหล่งแล้วทีนี้พรุ่งนี้ก็ต้องมานี่
พรุ่งนี้เจอกันที่เดิมนะ เดี๋ยวจะมาตั้งกล้องรอ
เพราะปกติ ถ้ากินข้าวเสร็จก็จะเข้ามาก็นอน
นี่จะบรรยากาศ
ทำโน่นทำนี่
จะร่มรื่นเย็นนะ
แต่ทีนี้มันก็ดีนะเพราะเรามานั่งเปิดไว้อย่างเงี้ย
ครับ
เก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ยูเขาก็เห็นใจเองแหละ
<laughs>
ขอบคุณทั้ง35 ล้านดวงใจ
ขอบคุณมากครับพี่พิกาซ่า
อันนี้เป็นช่วงตอนตรงนี้เป็นด้านหลังสุดของโรงงานอยู่ ติดคลองเลย พี่กาซาบอกจุดนัดพบใช่พี่กาซาคือ
นี่แหละครับจุดนัดพบ
ต้อง ก็นานแล้วนะ เพราะว่า ไม่เคยได้มา รวมหัวกันตรงนี้
ต่อไปห่อข้าวใส่ปิ่นโตมานี่เลยดีกว่า
<laughs>
ต้องปุ๊บมานั่งเลย
มานั่ง
ตั้งเสร็จแล้วเอากับข้าววาง
มันก็น่าจะดีนะ
ลงของว่าง
เนาะมานั่งเราก็มานั่งถ่ายแล้วก็นั่งกินด้วยกันมันก็จะโอเคนะ เพราะโควิดก็คงไม่มีแล้ว
ไม่ได้นี่ไม่เป็นไรนี่ไม่ได้ผิดอะไรนี่เราทำของเราอ่ะ
จะมีกลุ่มที่เขามาสูบลงบุหรี่
อันนี้ออกยังไง
ฮะ
เอาแล้วลงไม่เป็นเนี่ย
กดกากบาท
น้องใหม่น้องใหม่ ตกลง
ลง แล้วมันก็จะ
อ๋อจะ
ดูให้ว่า